เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งกดข้าม เพราะข่าวที่เรากำลังจะเล่า คุณต้องได้รู้กับ The Viral Hit Spotlight ไฮไลท์ข่าวความบันเทิงที่คุณห้ามพลาดค่ะ วันนี้อยู่กับเนมนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกับความหล่อที่เอาแฟนๆกรี๊ดสลบ เมื่อ 3 หนุ่มสุดฮอต วิกเตอร์ อองลี และโชกุนจากวง Proxie ได้พลิกโฉมครั้งใหญ่ในฐานะศิลปินยูนิตใหม่ที่ชื่อว่า VOC หรือ Visual of Change ค่ะ ใครอยากชมแฟชั่นเซ็ตและบทสัมภาษณ์แบบเต็ม ต้องรีบไปจับจองนิตยสาร Mint Volume 29 ได้เลย และมาต่อกันที่กระแสความปังระดับโลกของซีรีส์ Dating Game เดทเกมนี้ต้องได้ใจนาย ที่ทำเอา #DatingGame EP 6 พุ่งติดเทรนด์ X อันดับหนึ่งของโลก และอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยค่ะ ซึ่งใน EP 6 ที่ผ่านมา เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยนะคะ สามารถรับชมได้ทุกวันจันทร์ทาง Workpoint 23 และ True Vision Now ค่ะ ไปที่เรื่องน่ารักน่ารักของครอบครัวตัวอย่างกันบ้างค่ะสำหรับคุณพ่อฟุกเกิกพล คุณแม่นาตาลี และน้องนาตาชา ที่จะพาเราไปเที่ยวกันในรายการหนีเที่ยวกันค่ะ โดยทริปนี้พวกเขาจะพาไปบุกสวนสัตว์ที่โอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น และจะออกอากาศในวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคมนี้ เวลา 9 โมงเช้าทาง Workpoint 23 ค่ะ และ PERSES วง T-POP ชื่อดัง ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ด้วยการขึ้นเวทีลิเกกับคณะศรรามน้ำเพชร งานนี้หนุ่มๆแต่งชุดจัดเต็ม พร้อมโชว์เพลงฮิต สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ ทั้งสองฝ่าย เป็นการพิสูจน์ว่า T-POP สามารถผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยได้อย่างลงตัวจริงๆ ค่ะ และนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจ เมื่อทีมงานและนักแสดงจากซีรีส์เขมจิราต้องรอด เขมจิรา The Series กำลังจะจัดกิจกรรมพิเศษ เขมจิรา First Busking เพื่อพบปะกับแฟนๆ โดยจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมนี้ ที่สยามสแควร์บล็อกเคแฟนๆ ซีรีส์อย่าลืมไปร่วมให้กำลังใจกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือถ้าชอบข่าวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย